โอเค
เฮาทุกคนเปิ้นมาเก็บเชอรี่ให้แม่นะปันสมูทตี้
เชอรี่ตึกกา
เออ
ราชบุรี
เออ
raspberries
หูเรียกหมูลาว
บ่ฮอแม่ว่าเก็บเชอรี่เก็บเชอรี่เก็บเชอรี่ลี่ก็คิดว่ามาเก็บเชอรี่อันนี้มาเก็บราสเบอรี่เอาแต่แต่เอาแต่แต่
ลิปฉันซีดไหม
ซี่จะตายนะ
ซีดเอาฉันจะตาบ่ตารีบบ่ อ้าวแดงแล้วว่ะ
แค่วก็แดง
ดีเหลี่ยเหลี่ยงเป็นตัว
ถ้าแค่วไอเหลียงอันนี้คืออันหยัง
ขาว
เขาที่ไหนอีดูคนตี
ยูนี่ตาบอดสีบ่ต้องมาอู้เออยูนั่นจ้ะ
ม่วนก็เถียงกันนะ
ม่วนที่สุดในโลกแต่มันมันไส้นะมันเหม็นมันเข้ามา
มันซะ
มันโอ้ยอย่างมาฮู้เรื่องมาจ้องมาใจจะอีนะ
บอบ่ต้องอู้บ่ต้องอู้บ่ต้องอู้ แค่เงียบเดี๋ยวมันทะเลาะกัน รอให้เวลา
เออก็ยูก็อู้อยู่ติ๊กติ๊ก
ผ่านไป แต่ไอไม่ได้ทะเล
อุ้ยแม่ ลูบหัวลูบหัวใจ
อืมคุณแม่
ถิ่นอันลี่อุ้งตัวฟังละถิ่นป้าบ่าวตัวที่สตาร์บัคนะ
อืม
อู้ไปแล้วแม่มันโทรหาลี่กึ่งหั่นน่ะ
ที่มาหู้ใจใจถิ่นจูอู้โทรศัพท์กับลี
เป็นอย่างยูจะมาเขินบ้านั่น
บ่ต้องมาเป็นอย่างยูมาเขินถ้ายูยูหันยูย่างจะได้ยูจะเต้ายูลืมย่างจะได้
บ่ไอรู้แล้วมันทำงานท่านไอว่าเฮ้ยตัวกี้ข้างบ่ต้องไปบ่ต้องไปไปกินแหมยางหนึ่งตัวตึ้งสุนเข้าไปฮะในหั่นเนาะแม่นก็
มันขยะกินสตาร์บัคส์
บ่เป็นอย่างตัวต้องไปเพิ่นบอกมันแล้วมันทำงานหั่นเวลาหั่นตัวตึงไปอยู่ตัวว่าไปใจไปใจ
บ่ใจแน่
ก็ใจก็
ใช่อยู่
ใช่อยู่ไม่ต้องมาทะเลาะกับพี่ พี่อยู่ละเยอะ
ถิ่น ตัวก็ต้องรีสเปคลี่เห็นน้อยก็ลี่เป็นปี้ตัวนั้นลูก
นั่นน่ะ
respect จะได้
ไว้เฮ้ก่อน
นับถือเวลาที่อู้อย่างตัวก็ว่าเจ้าเจ้าพ่องกา
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อตัวเป็นน้อง
เอาเป็นปี้แค่ยี่สิบนาทีโชคดีลี่นานาลี่ลูกแต่แต่ถิ่นต้องออกมาก่อนลี่ลูกออกมาแน่คือถิ่น
อยู่กับทีมแบบไหวแล้วต้องออกไปชีวิต
แต่ ในไทยเขาว่าถิ่นเป็นปี้เพราะถิ่นอยู่ฮั่นเมินกว่า
อืม
เอ่อไม่ใช่อ่ะ
อันจะได้ ลี่จะฮื้อถิ่นเป็นปีก่อ
ในไทยคือถิ่นเป็น
ก็มันไม่ได้เป็นมันจะให้เป็นได้ยังไงอ่ะ
แม่ในเมืองไทยถิ่นเป็นปี้แต่อังกฤษเป็นปี้ แต่เราเฮาอยู่เมืองไทยอยู่มาไหว้ฉันนะ
ก็อยู่ ก็ไหวเป็นก่อนกะ
บ่
นั่น แม่ถิ่มบ่ไกลไหวลินะสักกำวันเกิดลิก็
อยู่ไกลไหว้ฉันไหม
ไกลอยู่
อ่ะโอเคไหว้พร้อมกันอ๋อถิ่นไหว้ลี่ลี่พร้อมถิ่นอ๋อ
ไกล บ่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า
บ่ได้ เดี๋ยวฟ้าห้องนะฝนตก
<laughs> เป็นหยัง
บดีเนี่ยจะอี้นะแม่บดีเนี่ย
บ่ดีอ่ะ
ก็เป็นหยังก็ไหว้ปี้ลี่ก็อยากเป็นปี้ถิ่นก็อยากเป็นปี้
ก็เด้อ บ่แต่ลี่เห็นเฮาเป็นแฟนเฮาบ่ดีเนี่ยจะอี้กัน เดี๋ยวฟ้าผ่า
อืม โอเค เป็นจะได้พ่องเบอร์รี่ สวยก่อ
สวยกาวนี่
มีแต่ลูกสวยว้าวลี่เก็บได้นักขนาดว่า
แล้วว่า
แต่แม่ลี่ลี่ลี่บ่ต้องเอาแกนที่ว่ามัน สีเข้มๆเด้อลูก แม่จะเอาไปย่างอันสมูทตี้
เจ้า
แม่อยากได้แค่แบบเอาส้มๆบ่เอาดำๆ
แม่แม่ที่มาเข้าใจแม่จะแยกสมูทตี้บอกมาว่ากี่รอบที่เมียนลืมแล้วนะ
สมูทตี้
อ๋อที่มาโหมาก
มามาชัวร์มาปะไปเนี่ยแจม
น้องแม่บ่ชอบเนี่ยแจม
โอเคแม่จะไปเนี่ยเองก็
แม่ยังแม่ยังก็
แม่จะไปใส่ช่องฟรีซสมูทตี้
อ๋อไอ้อย่างก็
<laughs>
เนี่ยอย่างก็
มาว่าหลายรอบถิ่นเมียน
โอเค
มาเมียนโอ้บ่ต้องเก็บอันนี้จะไปแยกสมูทตี้สมูทตี้สมูทตี้ถิ่นลืมว่าจะไปแยกอย่างก็
ลืม มาเนี่ยอย่างก็
โอเค
อืม โอเคบ๊ายบาย
ไปเก็บไปเก็บเบอร์รี่ไป
เดี๋ยวจะไปแยก